ช่วงนี้ กับข้าวแพงนะ ถ้าเราจะเอาอาหารปิ่นโตทั่วไปเนี่ย อ่ามันก็ ปิ่นโตทั่วไปมันก็ เก็บถึงเที่ยงมันจะเย็นชืดนะ วันนี้ซื้อปิ่นโตที่ เนี่ยตัวนี้ประมาณห้าร้อยกว่านะ สามถาด ที่ข้อดีคือมันมีซีลเป็นยางเนี่ย พอปิดมันจะแน่นสนิทเลย และอันนี้เราก็ใส่เข้าไปในนี้อีกทีหนึ่ง นะ เนี่ยใส่เข้าไปในนี้เลยเข้าไปข้างใน มันจะเป็นซีลล็อกเลยนะสามถาด นะ ผมใช้แล้วดีมากเลยเนี่ยตอนนี้เที่ยงแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วเจ็ดชั่วโมง คือมาถึงกับข้าวนี่รสชาติยังเดิมอยู่เลยไม่มีความเย็นชืดยังมีความอุ่นอยู่เลย อยากจะแนะนำนะปิ่นโตนะประมาณห้าร้อยบาทนะ สามเถา ดีมากเลยนะ ที่ข้อดีก็คือเนี่ยมีซีลนะ สรุปนะเนี่ย จบครับ